บ้านชายนันท์สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านชายนันท์ศูนย์รวมสินค้าวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านและเครื่องมือการเกษตรครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับสินค้าใหม่สินค้าขายดีนะครับนั่นก็คือหน้าต่างสำเร็จรูปนะครับเป็นหน้าต่างอะลูมิเนียมสำเร็จรูปนะครับของยี่ห้อ LYNN นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าต่างอะลูมิเนียมนะครับรุ่นโอเคนะครับภายใต้แบรนด์ LYNN นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคุณสมบัติของยี่ห้อ LYNN นะครับนะฮะมีข้อดีอย่างไรนะครับทำไมลูกค้าต้องเลือกใช้นะครับ นะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าต่างนะครับอลูมิเนียมนะครับยี่ห้อภายใต้แบรนด์ LYNN นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นโอเคนะครับ ข้อดีของ หน้าต่างตัวนี้นะครับก็คือจะมี เหล็กดัดนะครับสำเร็จรูปนะครับตัวนี้จะเป็นเหล็กดัดนะครับเหล็กดัดภายในตัวนะครับป้องกันการโจรกรรมนะครับอีกทั้งนะครับ ยังนะครับมีเนียมนะครับยังเป็นมีเนียมนะครับเกรด A นะครับผลิตมาตรฐานเป็นมีเนียมแข็งเป็นพิเศษนะครับรวมทั้งนะครับมีมุ้งลวดในตัวนะครับนะฮะกระจกตัวนี้ความหนาอยู่ที่5 มิลกันเลยทีเดียวนะครับเป็นกระจกกรองแสงนะครับประหยัดพลังงานเบอร์5นะครับ นะฮะ แล้วก็นะครับ หน้าต่างสำเร็จรูปตัวนี้นะครับความกว้างอยู่ที่1.20 เมตรนะครับความสูงอยู่ที่1.10 เมตรนะครับสำหรับนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับเวลาโดนแดดโดนน้ำโดนฝนของหน้าต่างอลูมิเนียมของ LYNN นะครับ เราได้ทำการอบขาวนะครับ ทำการอบนะครับแล้วก็นะครับตัวนี้นะครับเวลาฝนตกนะครับเวลาฝนตกหรือฝนสาดนะครับเราจะมีร่องระบายน้ำให้นะครับ นะครับ นี่ก็คือคุณสมบัติพิเศษของยี่ห้อ LYNN นะครับ ของรุ่นโอเคครับ สำหรับคุณลูกค้าช่วงนี้นะครับกำลังต่อเติมบ้านหรือกำลังสร้างบ้านใหม่นะครับคุณลูกค้าสามารถซื้อหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับสำเร็จรูปนะครับครั้งเดียวเลยคือตัวนี้ ครั้งเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะมีเหล็กดัดพร้อมในตัวนะครับ กระจกหน้าต่างนะครับรวมทั้งนะครับมุ้งลวดนะครับภายในชุดเดียวเลยลูกค้าไม่ต้องซื้อแยกนะครับราคาแยกนะครับหรือราคาที่ลูกค้าจะนำช่างมาตัดนะครับราคาจะสูงกว่านี้นะครับตัวนี้ก็คือสำเร็จรูปในตัวนะครับจบที่นี่ที่เดียวในราคาแค่ 2,750 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับร้านบ้านชนันของเรานะครับเปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกากันเลยทีเดียวนะครับหรือนะครับลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถเข้าไปกดติดตามที่เพจบ้านชนันบายชนันก่อสร้างได้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้กับผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าบ้านชนันครบหลากหลายใกล้บ้านคุณสวัสดีครับ